หลวงปู่มาลับๆเนี่ยท่านมาลับๆท่านมา มันจะเดินไปเดินมา
10 นาทีเนาะ
เดินไปเดินมาไม่พูดไม่จา
10 นาทีเนาะ
<coughs> เดินไปเดินมาไม่พูดไม่จาท่านมาอะไร มาลับๆหลวงปู่อยู่กลางป่า มาลับๆเนี่ย ท่านเดินหน้าเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง ก็ถ่ายคลิปดูเอ๊ะท่านเดินมาท่านจะมาอะไรเนี่ย ดูท่าน ยังไม่พูดก็ยังไม่ทักไม่ถามท่าน ท่านมาอะไรเนี่ยท่านเดินไปเดิน ท่านเดิน พูดไม่จา ท่านมาลับๆ ท่านไปก็ไปลับ เดินมาเดินท่านเดิน ดูท่านเดิน ท่านเดินนะ เดินแล้วก็ถอยหลังมันเดินเดินหน้าไปก่อน เดินหน้าไปก่อน ท่านมาให้โชคแน่นอนปู่มาลับๆไง นำโชคเต่าหับมาฝาก วันที่1 กรกฎาคมพุทธศักราช2565นะ โชคเต่าหับเนี่ยท่านเดิน เอาดูไป ดูไป ท่าน FC ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ดูไปแล้วท่านจะมาแบบไหน ดูท่านยังไม่ไหน แปลกๆท่านเดิน เวลารับ เดินกลับไปกลับมา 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 ถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้ว ถอยหลังแล้วถอยหลังแล้ว ถอยหลังมา ก็ยังไม่พูด ยังไม่บอก เอาดูไปแล้วดูไปแล้วดูไปแล้ว เดินแล้ว เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เดินไปแล้วเอาจะเดินไป เอาเดินถอยหลังมาอีก ถอยหลังมาอีก อีก ถอยหลังอีกถอยหลังอีก เดินไปมาถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไป เอา ถอยไป เดินไปเดินหน้าไป เดินหน้าไปอ้าวหลวงปู่มาลับๆมาลับๆนั่นเนี่ยนี่นะ FC นะมาดูมาดู ท่านจะให้อะไร ท่านจะให้อะไร มาลับๆ ท่านจะมีจะบอกอะไรเนี่ยมาเนี่ย มาลับๆไปละ ไปละไปละ ท่านมาลับๆ มาแล้วครับ มาแล้วไม่เดินไม่เดินไปเดินมา เดินจงกรมก็ยังไง เดินกรมแต่ว่าถอยหลังเนี่ยคนเนี่ยถอยหลังเนี่ยถอยหลังมาแล้ว ถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้ว ถอยหลังมาแล้ว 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 ถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้ว ถอยมาแล้วถอย ถอยหลังถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาเอาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา ถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้วเอาถอยหลังมา เดินหน้าถอยหลังมา หลังมาแล้ว ถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้วเอา ดูเลยเนี่ย เดินเอาปูลับๆหลวงปู่มาลับๆ ท่านบอกว่าท่าน ปู่มาลับๆ มาแล้วครับ เอา วันนี้ต้องคงได้ละ ได้แน่นอน ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา ไม่พูดไม่จาเลยหลวงปู่ ไม่พูดไม่จาเลยหลวงปู่ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมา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  เอาท่านทิ้ง กระดาษให้แล้วนั่นทิ้งกระดาษไว้นะ อ่านเดี๋ยวกระดาษนะ โอ้ท่านมาให้โชคเลย เขียนในกระดาษเขียนว่า นำโชคเต่าหับมาฝากนะ โชคเต่าหับมาฝากเราจะเห็นเอา โอเคจะเห็นทันทีทันที รอดูกำลังแกะดู แกะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าเป็น ตัวใด ท่านไม่พูดไม่จา ท่านไม่พูดเลยปู่มารับ ท่านมีเขียนว่า ชื่อฉายาท่านหลวงปู่มาลับ ลับ ลับจริงๆไม่ เห็นหน้าเห็นตา ให้เป็นพระ ฝรั่ง ในฝรั่ง มันตัวใหญ่ ท่านอยู่ในป่า ท่านอยู่รูปเดียว นะครับรูปเดียว เดี๋ยว กำลัง แกะดูลองดู เดี๋ยวเขียนให้ FC ลองดู ดู ดู กันได้เห็นเป็นแบบหนึ่งเอา เริ่มเห็นแล้ว ตัวแดงจึงครึ่งเลย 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 เห็นไหม ท่านให้ตัวนี้เลย ท่านให้ตัวนี้เลย ให้ตัวนี้เลย ท่านกลับให้ด้วย ท่านกลับให้ด้วย กลับให้ด้วย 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 ให้ด้วยนะ ให้ตัวเดียว ส่วนมาก มันพระลึกลับเนี่ยท่านจะให้ พระ ลับๆเนี่ย ก็จะให้ ตัวเดียวจะไม่เห็นหน้าเห็นตา จะให้แบบนี้แหละ พระในป่านะเขา ก็ FC ก็ พิจารณาดูก็แล้วกัน พิจารณาดูเองว่า เสียงลอตเตอรี่ มันบอกให้ซื้อมันเขียนมาให้ซื้อลอตเตอรี่นะ ให้เนิ่นๆเลยจะไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน จะมีไหม มันต้องเรียกพศผม
ชื่อจังไดล่ะ
เรียกพศ จะออก เดี๋ยวท่านจะมีโค้งสุดท้ายไหม จะมี
ฮัลโหล
สุดท้ายไหม
เอออ้าวชื่อว่าจั่งใด
ท่านให้อย่างนี้ ก็ดู
ฮะ
นะFC ช่วยกด
หวย
ไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน
หวยซื่อๆนี่
กดติดตามช่องยุติธรรม นำคาถา
อันอยู่ในไลน์เราพิมพ์ว่าจั่งใด
นำทั้งคาถา นำทั้งโชคลาภ
วริยา
นำทั้งยาวิเศษมาให้ ท่าน FC
ภาษาอังกฤษมีตัวใดแหน่
ทุกท่าน ได้
ฮะ
ไปบอกต่อ
ฮะ
ญาติพี่น้อง หรือเพื่อน
โอ้ย W
อันนี้ ก็ ให้ท่าน พิจารณาเอา
คือบ่ได้ยินเป็นหยังสับสนคือ
แต่ว่าท่านให้ทีไรเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะ เนี่ย
แม่นอยู่
หลวงปู่มารับ ให้ตัวนี้ไม่เคยพลาด ได้เลย
ฮัลโหล
รับหายแล้ว หายแล้ว แล้วก็หายแล้ว หายแล้วเอาขอให้โชคดี FC ทุกท่านโชคจงสาธุด้วยท่านทุน